สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่ซุปเปอร์ซุปเปอร์เกตจะได้กลับบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
นี่ครับ เล็งแล้วครับนี่ เจ้าซุปเปอร์เกตอยู่ศรีสะเกษครับ
อ่ะ
เอาจะไหน
มากะโลด
มักมักเอาบอ
ว่าขึ้นสองร้อยนี่เหยียบเป็นร้อยอ่ะ
เออ เออ
เหยียบไปเป็นร้อย
สิได้กลับบ้านบอตาโอ้บันนี้เจ้าเซ็ตคัก
เจ้าแล้วไปส่งคอย
ๆเดี๋ยว
โอ้แต่ว่าเก้าสิบน่าสนเลยท่าน
เออ
เก้าสิบเก้าสิบ ก็ต้องเอาไปเอาขั้นเป็นล้านหรอก
เฮ้อ
ไม่จำเป็น
เขาเฮ็ดเบิดแล้วหางก็ไม่
อ่า
ยางก็ไม่เบิด
อันนี้พร้อมพร้อมขี่เลย
พร้อมขี่เลย
งานเลย
ซื้อแล้วขึ้นได้เลย
นี่กับพาเขามาย้ายรถเดี๋ยวนี้บนซุ้มหน่อยจะไปบางบ้านนี่
บ่
เออเลียนทางใกล้พร้อม
โอ้ทางไกลพร้อม
เออ
ซียิงซ้ายผม
กระทรวงกระซียิงซ้ายบ่มีสนิมเลย
ตกลงว่า ตกลงว่า เฮ็ดขายบ่นี่คือว่า
ใส่น้ำขายน้ำ
ขายด้วยขายด้วย
โอ้แสดงว่าขายเดี๋ยวไป ไอ้รออ่านการอนุมัติจากรัฐบาลก่อน เดี๋ยวได้กัน
โอ้ยซื้อหกล้อเก้าสิบน่ะมันแล่นมือละพันกว่าบาทเท่านั้นเด้
เนาะ
บักนี่มันแล่นในมือละสามพันสี่พันนี่นี่
แมนอยู่
เห็นบ่คือข่อยเอาเงินเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อไปซื้อกันนะ
ฮะ
โอนเงินโอนโอนมันก็
โอ้ยหยาเงินเงินในกระเป๋าก็มี
จำสองแสน เอา
ขึ้นขึ้นไปนางเบิ้งขึ้นไปนางเบิ้งมันสิคือบ่ขึ้นไปนางเบิ้ง พูดแต่ว่าหุ่นหุ่นคนกับหุ่นรถคือต่างกันเห็นหรอ
ได้เบิร์ดนี่
รถมันรอกูคนว่ะ
โอ้ย
โอ้ยขี่มาได้ว่ะ คนเตี้ย
คนเตี้ยโพด
ได้เบิร์ดรับได้เบิร์ด
โอ้เท่จัด
รอเลยรอรอรอ
เออ
สมแล้วเอาเลย
โอ้
โอ้งามแล้วงามแล้ว
ชิบเลยโอ้
คือตัวล่ะ คืออยู่คืออยู่
คือพี่บ่า
เอาเลยเอาเลยโอ้ยเขาท่าแล้ว
จำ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  หาตังค์ไม่เพิ่นโอเค
แต่แต่บันไดมันก็เหลือกินเหลือจน
เออ
มาได้มันสูงโพด
มันสูงโพดเบิ่งหุ่นคนกับหุ่นรถกันใช่ไหม
คนกับรถขึ้นกันบ่ได้ โอ้ย บ่ได้ยังไงพอเดินขึ้นลงก็สามเกียร์นะ
หอมแห้ง
อันละเจ้าสิท้ายก็เฮ็ดอีหยัง
ๆนี่ละเบิ่งสิเบิ่งคนว่ามันสิซื้ออีหลีบ่ได้นี่ฮะ
เกตเดอร์ได้ไหม
ของผมอ่ะ
เดี๋ยวก็เซ็ตข่อยเดี๋ยวก็เซ็ตข่อย
ได้ไหม
มันอยากจะสั้นอยู่ได้พี่
ได้ดู
มันไม่เวลาเวลาเกียร์เดอร์ล้อหลังมันจะเหยียบบันไดไงแล้วของพี่บันไดมันต่ำ
ต้องอย่างนี้ แบบผมจะเบียร์
อ่าเบอร์ของไอชิโต้ง เบียร์เบียร์ขึ้นได้เบียร์มันก็ลาดเหมือนกันแต่ของพี่มันจะโค้งลงหน่อยโค้งลงเยอะเยอะเพราะว่าล้อหลังมันจะไปเหยียบข้างหลังอ่ะ
เขาถอยหลังเป็นตัวรถกิน
ไอ้ล้อหน้าไอ้
รถรถเจ้าเก่าไปเลยวะ
เออรอนารอนามันต้องอยู่
รถเสียเตยเก่าเลย
เก่าเอาเฮ็ดสีออกมาจากอู่วังหันนี่แหม
ฮะ
เฮ็ดสีออกมาใหม่ๆเลยนี่สีก็เฮ็ดใหม่
บ่ ไปไปไป เป็นยังใส่ไหนมันรอๆคือเขา
วางบิดแรงยังอยู่พุ่นเห็นบ่
โอ้ยเหมือนรอเลย
หน้าฝนหน้าฝนต้องถอด
นี่นี่ก็อีบ่ดนน่ะเจ้าไปขี่น่ะแต่ต่ำๆแนวนี่
รอมันรอ จำจำจำ
เอาถ้าถ้าคืน เอ็ก เอ็ม นี่รอเลยเด้
รอเลย เออสุดยอดเลย
แต่กลับบ้านมั้งตะโอบัดนี้เราเอาเงินมามาถือไว้เก้าแสนมาหันเราเสียวหกล้อเจอกลับเราเสียเส้นเหลือเรา กลับหน้ากลับหลังอยู่นี่
เอาแสนห้าคนนะ
เออ
โอโร่นะ
เออ
รุ่นไหนมีกา
ไอ้เมกาเจ็ดอียางเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยมึงรถมาจำมาเลย ห้าหมื่น
เอาบักบักบักนี้จะได้ใช้ประโยชน์เด้
อย่างน้อยก็รับจ้างได้เชื่อแล้วเลือกเลือกเอาค่าเหยียบของเราก็สามพันขึ้นแล้วใช่
เออ เออ
ค่าเหยียบของเราก็สามพันเดี๋ยว
บ่ฮู้ละข่อยได้เงินเจ้าหลายบาทแล้วล่ะเจ้าก็สิฮู้ตัวว่าค่าใหญ่มันเบิดน้อยเบิดหลาย
ยิ่งไกลยิ่งแพงเด้อ
เห็นหน้าข่อยย่ำเลยเอาแต่เงินข่อยกันบ่ได้
เออ
ยิ่งไกลยิ่งแพง
ข่อยเลยเป็นคนในงานมาฮอดเห็นหน้าข่อยแล้วว่าเอาเงินแต่เงินข่อยนี่แหม่
<laughs>
โอ้ยง่ายเกิน
เสร็จ นอนหลับบ่น้อมื้อแลงมื้อนี้
เนี่ย หมวกแก๊บก็มียืมหมวกแก๊บใส่เลยนะ
อืม
เอา เจ๊ใหญ่
ใส่หมวกแก๊บสิบ่รอพะโล้นี่
ว้าย
อ่ามันมีหมวกใส่บ่
เอาพี่ แต่นะผมซื้อกินเดี๋ยวไม่ได้สุด
เป็นไรอีกอะ
แบตที่นั่นชาร์จ เดี๋ยวไม่ ไม่เคยมีอะไรก่อน มาแบบนี้เลย
ตั้งแต่หัวหัวมันก็เป็นหัวยื่นเลยเห็นบ่น่ะ
ฮะ
หัวยื่นสิบสองล้อเด้น่ะ
เออ
เออ
สุดยอดเลย
สองเผาพร้อมของข่อยเผาเดียวเด้
หลวงพ่อว่าบ่
เออ
เข้า จี แอล ได้ยิง จี แอล ได้ ยิงแบบเป็นสองเขาก็ได้
หมดไปที่ขี้เป็นมาแล้วพ่อ
โอ้ยแล้วมันคนเขาเร็วกันแรงจนแล้ว
อืม
มากกระโดด
เก้าสิบห้ามันจะซื้ออยู่
เก้าสิบห้าก็บ่แพงรถมันพร้อมใช้
เก้าสิบห้ายังไงก็ยังว่าเสียวเก้าสิบเต็ม
นั่น
ห่วย
เอาแล้วคนนี่อยู่อยู่อยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้ หกหกล้อนั่นเจ้ายากคนขับเด้ตัวนี้เจ้าไปผู้เดียวได้เด้ซื้อแล่นซื้อน้ำมันผู้เดียวยังแล่นได้เลยนี่รถแนวนี้ ขับแทนปิกอัพเลย
เสียก่อน
อ่าฟังเสียงก่อน
เสียงก่อน
เออ
นี่แล้วมันสิขายละติดเครื่อง
ผมอยู่เลยดิคัสซีน่ะไม่กลัวหรอกอันนี้วางมาใหม่
ที่ถ้าถ้าเสียวสิได้ไปจองตั๋วรถทัวร์ให้เพิ่นนะ
เอาอีกม้วนบ่
อันนี้ต่ออันนี้
เออสิได้ไป
อันนี้ต่อใหม่ก็เนี่ย อันนี้ทำมาใหม่
ถาดนี่ต่อไม่แข็งแรง
นี่ทำมาใหม่
แข็งแรงกว่าหอยอีกถาดน่ะ
ฐาน
กว้างพร้อม
อืม
บันไดขึ้นง่ายเอาเจ้าบ่เชื่อเอารถเจ้าลองขึ้นเบิ่งดิล่ะย่างขึ้นโยมๆเลยล่ะนี่
สบายดิ เพราะมันเป็นโค้งๆแบบ
เอ
เป็นรอยโค้งไม่ได้แบบ
อย่างแบบมันโสโสนบ่ล็อกนะ
เออสบาย
เออของเจ้ามันอยากโซล็อก
เออ
ไปละกึกเลย
แม่นแต่ว่าตัวนี้บ่ล็อก หางไปสโลปไว้ยางงามโค้งไว้พร้อม
อืม
มันมันไปมันผมว่าต้องทำขึ้น
จอดจอด
ต้องทำว่าแต่มันลอง
ไม่แถวภาคกลางเอาขึ้นแทรกเตอร์ไง
ได้
ถ้าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้แทรกเตอร์ขึ้นไม่ได้
รถรถไม่ได้ภาคกลางหมดเนี่ย
แม่น
โอ้ยน่าสนน่าสน สวยมาก
บอกรถรถคันนี้อยู่บุรีรัมย์
หืม
รถคันนี้บุรีรัมย์รถผมมาแต่ทางภาคกลาง
ว่า
อ่า รถผมมาแต่นครปฐม รถนี่อยู่บุรีรัมย์เนี่ย พร้อมโอนเอกสารครบ
ครบ
อ่า
โอ้ย โทรไปหาเมียก่อนอนุมัติโอนเงินก่อน
นั่นกุญแจเจ้าของอยู่พี่ประตูแต่ว่ากุญแจเสีย คือรถไปได้โอ้ยกุญแจเขาเสียกุญแจเขาเสียกุญแจเขาโบกแล้วจักวันเป็นทีมไปวงใดเบิด
เขาก็เห็นเป็นมาโอ้
นั่น
สุดยอด เบิดจัดประหลัดบอก
เอาเถอะเจ้าซื้อหกล้อเจ้ายากคนขับเด้ตัวนี้จะบ่ได้ยากนำคนขับเด้ งานหาหกเจ็ดพันเจ้าก็ไปเฮ็ดได้แม่ไปผู้เดียว
อืม
ว่าผมทำได้ได้เพราะไม่น่าได้
แล้วถังน้ำมันก็ขึ้นนี่ เออปุงกี้จะพกไว้ได้ละสามใบก็ได้รถมันยาว
สองร้อยยังเหลือเลยหรือตอนไหน
นี่สองร้อยมายื่นแค่บางฝุ่นนี่
ไอ้ ถ้าผมติดต่อคุยกับไผได้นี่
คุยกับผมก็ได้คุยกับเพิ่นก็คุยกับผมก็ได้นี่
นี่ไงเจ้าของเจ้าของส่งเลย
ว่า
ผมยังได้ค่าเนี่ยน่ะ
เอากันบ่
แม่น
เอาข้างในหนามันมา
เออสั่งแล้วไม่ได้คุยกับพี่เด้อคุยเลยแล้ว
แม่น <laughs> เจ้าของรถไปไกลๆเลย
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีค่าน้ำ
มัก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  มาตั้นนี่ละ เบิดจัดประหลัดบอก
ห้วยจิต
เอาไหนเราเฮาเฮาสิได้เปลี่ยนน้ำมันบัด
ฮะ
เอาแล้ว
เจ้าเก้าสิบหรือเก้าสิบห้านี่เอา
เอาเก้าเต็มเลยฮะเก้าเต็ม
คนเออ
เอาแสนอ่ะเออ
โอ้ยผมจะมาเดินถามเนี่ยเลย
เฮียไม่ต้องถามหรอกบอกว่ารถ
เออ
เป็นยังไงนี่
มันติดลมมาไม่ได้
มักบอก
มา
มาร์กเออ
เอาสัญญาเลยบ่
สัญญาซื้อขายพร้อมแล้วเด้
สัญญาเลยบ่
โอ้ยป่าเราเห็นเรา
ก็บอกแล้วว่าอย่าเอารถมาจอดไว้บ้านพ่อค้า
โอ้ย
ถ้ารถมาจอดบ้านพ่อค้าได้ขายรถ
นี่ขนาดสตาร์ทยังไม่ติดนะเนี่ย
เออ
ไม่ติดก็จะซื้อ
ซื้อแล้ว
ไม่ติดก็จะซื้อถ้าติดปุ๊บวางตังปั๊บเลย
แต่ติดปุ๊บว่างตั้งเลย
เป็นไงปะมักปะ
มาอยู่
รูปๆคำๆเหรอ
นี่นะถ้าคนตรงนี้นะ
เออเนี่ยจากรถแก
โอ้วิ่งสบาย
เอ็กเอ็ม ด้วยนี่ รถแกได้เนี่ย
แดงริ้วๆเลย
มันมันวาสนาสิคู่กันบ่นี่มันได้มาจอดน้ำกันนี่
แม่น ขนาด เอ็ก เอ็ม กันละสี่ล้านยังซื้อได้แม่
เอ
ภาษายังรถบ่ถึงล้าน
อย้อนแสงนี่
เราต้องกันเด้อ
ซัมซิม
เอาเอา เอาติดแล้ว
ตัด
อ่า
เอ้ยเอาแล้ว
ง่ายตัดง่าย
เอาเอา เอาอยู่บ่ได้แล้ว
เดี๋ยว
เสร็จ
เป็น
มีร้องด้วยมีร้องด้วย แลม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  แห้งโหดวะ
อะ
ฮะ
งามไม่สิฮักเบิดละย่ำล่ะ
โอ้
หลุด
มันเป็นคันเร่งไฟฟ้าวะ
กึ่งไฟฟ้า แต่เล็กสายนี่แหละแต่ปั๊มมันกึ่งไฟฟ้า
อ๋อมีมีมีรอบตัดไหมเนี่ย
ตัดเลย
คือตัดเสยวะ อ๋อ
นี่เหรอ
<laughs> ตาย
เป็นกึ่งไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไปโอนเงินครับ
อ่ะ
โทรไปโอนเงินเหรอ
ตัวแรก
โอ้ ตายแล้ว
เอา
ตาแกยังเลย
เฮ้ยแกมี เอ็ก เอ็ม คันเดียว
ไม่ไม่โอเค
แกซื้อมือหนึ่งเลยเนี่ย
นี่นะ
เออ
โทรหาเมียแล้วนะ
หมดงวดแล้วด้วย
โอ้
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบายขับคนไหนใครกันนั่งครับ
ตังตังแกตังแกถือไว้เก้าแสนกว่าบาทเดี๋ยวนี้แกหงุดหงิดว่าแกไปสั่งเทรลเลอร์ไอ้หกล้อชุมพลแล้วแกไม่ได้รถเนี่ย
บอก
เออ
อ๋อ
นานโทรแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่เขา
<laughs> อยู่อยู่ไม่ได้แล้ว
มาเด้อขับคนไหนใครกันนั่งครับ
เอ อตาโอ ตายตาโอวันนี้
ตัดเอง
โลกติด
ฮะ
สองขั้นโลกติด
โทรติดเลย
สองขั้นก็ได้ปวดมากอยู่
เปลี่ยนใจเอาเทรลเลอร์เพราะว่าเทรลเลอร์อย่างน้อยมันได้หลายหลายอย่าง
เอ้างานเจ็ดพันน่ะจ้างเทรลเลอร์ก็ไม่คุ้มแล้วงานเจ็ดพันเนี่ยไปคู่หนึ่งมันก็ไปได้แล้วสักงานเจ็ดพันสักสองงานเนี่ยก็คุ้มแล้ววันหนึ่งอ่ะเออ อย่างสามพันก็ยังไปได้เลย
แค่ค่าน้ำมันรถเด็กค่าน้ำมัน
เอาจังสามพันอ่ะจะเอาไปหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็เดินไปไม่ได้แล้วก็ต้องได้ขึ้นเทรลเลอร์จ้างเขาก็ไม่ได้จ้างเขาก็พันห้าอ่า
โลกติดการขั้นการเงินโลกติด
เอางานเงินเพื่อปฏิบอก
เอาดูครับจะได้กันหรือเปล่าครับ
ผู้หญิงคู่
จะได้กันหรือเปล่า เดี๋ยวรอชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
เต้ยจะได้ไปส่งแล้วเต้ย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มันคือที่งาน